สวัสดีครับพี่น้องทุกคนทุกท่านครับมื้อนี้พบกันกับไอ้เขยห้วยเม็ก channel คือเก่าคนเดิมคนเดิมมันเป็นน้องเด้อ มื้อนี้เคยกับที่พาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวแม่พันธุ์ของเขยอีก ตัวหนึ่งนะครับเนาะมื้อนั้นพาไปเบิ่งน่ะตัวหนึ่งมื้อนี้มาเบิ่งอีกตัวหนึ่งพี่น้อง นะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นงัว พันธุ์ไทยลูกผสมกระทบคือกันครับพี่น้อง เดี๋ยวตามเขยไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับพี่น้อง แม่พันธุ์ในอันคอกของเขยเม็กอีกตัวหนึ่งพี่น้องนี่ครับซื้อแม่ท่องกาวพี่น้อง อันนี้เป็นงัวสาวเลยพี่น้อง งัวสาวบ่ท่านผ่านการมีลูกมากครับ งัวก็จะอยู่ อายุประมาณ2 ปีพี่น้อง เพิ่งผสม ผ่านรอบไปรอบที่5นะครับเมื่อวันที่1ที่ผ่านมา จุดเด่นของเขาก็คือแข้งขาใหญ่ลำตัวสูงพี่น้องสูง150กว่าคือกันครับ นี่ครับกินเก่งพี่น้อง ตัวนี้ก็ที่ในบรรดาในคอกนี่ ที่หูยาวกว่าหมูพี่น้อง เป็นงัวพันธุ์ไทยกลางครับ อันนี้ว่าไทยกลางครับเคยเอามาเฮ็ดเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ในคอก ผสม KF 68ไว้พี่น้อง อายุขั้นก็สิประมาณ3 เดือนนะพี่น้อง นี่ครับเอาไม้พี่ให้น้องส้ม ผู้ใดมักหักกับทักมาเด้อพี่น้องเด้อ สูงสูงใหญ่ๆแข้งขาใหญ่เหมาะสำหรับเห็ดแม่พันธุ์ครับ ตำนอกตำนี้บ่มีพี่น้อง ขาถกขาถอนบ่มีครับ ครับพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้เลยครับ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของเขยเม็กเด้อพี่น้องเด้อลาไปแล้วพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ